สุดท้าย ก็ไปเกิดประเด็นดราม่ากันที่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงรายสิ
ค่ะใช่ตอนที่ท่านนายกเชียงรายนะ
ที่ไปให้สัมภาษณ์คือนักข่าวถามประเด็น เกี่ยวกับ เสียงวิจารณ์ละเลยภาคใต้หรือเปล่าบอก ไม่ได้ละเลยแล้วก็น้ำเสียงเปลี่ยนเลย ใช่ไหมน้อง
บอกโอ้ถ้าคิดอย่างนั้นแล้วก็บอกว่ามีสามีเป็นคนใต้ถ้าไม่รักคนใต้คงไม่แต่งงานกับคนใต้
แล้ว ก็ไล่เรียงรายละเอียดลงมา
ค่ะ
ว่า สำคัญอยู่ที่การช่วยเหลือลงไปเร็วไม่ได้แปลว่าเอาหน้าหรือตัวแปรปรากฏอย่างรวดเร็วไม่ใช่สำคัญตรงนั้น รวมถึงได้สั่งการ1 2 3ว่ากันไป แต่ประเด็นที่ถูกจับไปวิพากษ์วิจารณ์ก็อย่างที่ทราบ ไม่ต้องขยายความมาก แล้วก็นำมาซึ่งนายกรัฐมนตรีมีความเฟียสอย่างที่ว่าด้วยส่วนหนึ่งนะ ก็มีการเขียนความรู้สึกออกมาเป็นภาษาอังกฤษอย่างที่นำเสนอไปตั้งแต่เมื่อวาน
ค่ะ
เอาผมมีความรู้สึกตังหงิดตังหงิดว่ามีแน่ๆเลยถึงเมื่อวานนี้ดูไง ผมมีความรู้สึกอย่างนั้น
ใน IG Story
น้องไบร์ทจำได้ใช่ไหม
ค่ะ
พี่ว่ามีแง่ๆเลยเดี๋ยวเผลอๆมีอีกไหม ฮะ
ต้องเข้าไปในสตอรี่ของท่านนายก
ไม่มีน้อง หลังจากไปเจอเมื่อวานไม่มีเลย หยุดการโพสต์ IG Story ไปแล้วนะ น้องอย่างนี้เรียกว่าไม่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ฮะ
ใช่ถ้าอย่างนี้ไม่มี
อย่างนี้แปลว่าไม่มีใช่ไหม
อ้าวมีนิดหน่อย
เอามีแล้วเหรอ
แต่อันนี้ 1 วันก่อนหน้านี้
มี
มีคลิปโชกี มีค่ะเดี๋ยวทีมงานลองไล่มาก็ได้
แล้วทำไมตะกี้มันไม่ขึ้น
เป็นงานเมื่อวาน
แล้วตะกี้ทำไมไม่ขึ้น ของเก่าหรือเปล่า
ประมาณมี2 ชั่วโมงที่แล้วอะค่ะ
อ๋อยังมี
เข้าใจว่าเหมือน ท่านก็ต้องการจะใช้ช่องทางนี้ในการสื่อสาร
ใช่ใช่ใช่
กับประชาชนอยู่เหมือนกันเพราะว่า
นี่ไง
เป็นหัวข้อข่าวอะ
พอยังไม่มีอะไรที่ นอกเหนือจากที่เรารับรู้จากข่าวสาร เอาเป็นประเด็นเกี่ยวกับกิจกรรมภารกิจประจำวันน่ะ
ค่ะ
ก็มีการพูดถึงประเด็นเรื่องภาคเหนือภาคใต้นิดหน่อยเรื่องเกี่ยวกับกรณี จะใช้โมเดลการแก้ปัญหาฟื้นฟูภาคเหนือเอามาใช้กับภาคใต้ ด้วยเพราะว่าในแง่ของภาคเหนือเนี่ย ความคืบหน้าก็คือเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยหนักมาก และเป็นสถานดินโคลนถล่ม
ค่ะ
รวมถึงดินที่มันเข้าอยู่ในบ้านอย่างที่แม่สายอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
มันหนัก อ้าว เปิดคอนเทนต์ก่อนก็เปิดไงฮะ ก่อนจะสื่อสารเปิดคอนเทนต์ก็เปิดไม่ใช่เหรอ ฮะ ก็มีเนี่ย ใช่ไหม เดี๋ยวผมดูตรงนี้นิดหนึ่ง เปิดดิถ้ายกก็เปิดเม้นปกติไม่ใช่เหรอ ฮะ
เปิดค่ะ
ถ้าก่อนโน้นน่ะไม่ได้เปิด
เดี๋ยวลอง search
อ้าว เอาวันที่6ตกลงนายกรัฐมนตรีไม่ได้ลงนะครับท่านผู้ชม
มอบหมาย
ล่าสุดมอบหมายให้รัฐมนตรีดีใช่ไหม
คุณประเสริฐจันทรรวงทองค่ะ ลงพื้นที่วันที่ 6 นะคะ ลงพื้นที่ภาคใต้ แล้วคุณประเสริฐเมื่อตอนต้นเมื่อเช้าอะค่ะ ก่อนจะประชุมครม.วันนี้ก็ยืนยันเรื่องระบบเตือนภัย ว่ามีการแจ้งเตือนโดยตลอดนะคะ
ตกลงยืนยันไม่ได้ลงนะ
เห็นว่ามอบหมายอ่ะมอบให้คุณประเสริฐลงพื้นที่ภาคใต้วันที่
เป็นรัฐมนตรีดีนะ
6 ธันวาค่ะ
เดี๋ยวผมรอดูข่าวความคืบหน้าก่อน ก็ต้องหาแบบนี้ ท่านผู้ชมถามดูอะไรดูจากถังเรา
ใช่
ไปไหนแล้วจะหาให้ไง เปิบเปิบ แล้วก็มีอะไรล่าสุดอีกแล้ว มีการตอบโต้น้อง คุณลิณธิภรณ์
ค่ะ
วรินทร์วัชรโรจน์สสพรรคเพื่อไทยบัญชีรายชื่อ พูดถึงประเด็น
ภาคใต้นี่แหละ
นักการเมืองฝ่ายค้านให้เลิกมโนดิสเครดิตรัฐบาล ดูตัวเลขก็ประมาณ 67-68 รัฐบาลเพื่อไทยใส่ใจแก้ปัญหาภาคใต้อย่างจริงจังขนาดไหนยังไงแล้วก็รายละเอียดของงบประมาณเนี่ย แล้วก็บอกในตอนท้าย ว่า นี่ ฝากถึงนักการเมืองฝ่ายค้าน ช่วยศึกษาข้อมูลมากกว่าใช้ความมโนและอารมณ์อาศัยคำตำหนิแบบไร้ความรับผิดชอบ ดิสเครดิตรัฐบาล แต่มาช่วยกันสร้างสรรค์การเมืองใหม่ที่เห็นประโยชน์ของประชาชนที่ตั้งอย่างแท้จริง โดยไล่เรียงคือก็ไล่ละเอียดเลยเนี่ยน้องไบรท์
เรื่องงบประมาณ
แต่สรุปก็คือจะเห็นว่าตั้งแต่ปี 67 ถึง 68
เป็นข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์เลย ถ้าดูจากตัวเลขงบประมาณว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทย ภายใต้การนำของนายกแพทองธาร หัวใจคือประชาชน ได้อนุมัติงบประมาณและไม่เคยละเลยปัญหาของคนภาคใต้ ไม่ว่าจะในสถานการณ์ภัยพิบัติฉุกเฉินหรือการวางแผนพัฒนาภาคใต้ในระยะยาว เพราะตระหนักดีว่ารัฐบาลมีหน้าที่รับใช้ประชาชน แก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนทุกภาคของประเทศอย่างทั่วถึงเท่าเทียม นี่คือหัวใจที่ทำให้ประเทศชาติเจริญ
อ่ะ ก็เป็นการโต้ตอบอันนี้คงจะเกี่ยวกับคือก่อนหน้าเนี่ยมันมีประเด็นสสประชาธิปัตย์ด้วยนะ แต่รัฐบาลไม่ใช่เหรอ
ใช่ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลค่ะ
ที่บอกว่าให้สนใจภาคใต้เหมือนกับสนใจภาคอื่นอ่ะ
สสสรรเพชรใช่ไหมคะ
สส สับสนแล้วเป็นรัฐบาลไหม
เป็นค่ะ
ใช่ใช่ไหม ไหนดูอีก